เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์วันนี้เสนอเป็นตอนสุดท้ายครับ
ทะสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์
แนวพระราชดำริในการพัฒนาด้านต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่นำมาซึ่งความกินดีอยู่ดีของประชาชน มิได้มีเฉพาะพระสกนิกรชาวไทยเท่านั้น แต่ยังแผ่ไพศาลไปยังประเทศเพื่อนบ้านและในอีกหลายประเทศทั่วโลกส่งผลดีต่อประชาชนของประเทศเหล่านั้นอย่างมากมายเป็นที่ประจักษ์ ทรงได้รับการยกย่องและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ในฐานะพระมหากษัตริย์นักพัฒนา และทรงได้รับการเทิดพระเกียรติจากนานาประเทศว่า ทรงเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ ด้วยทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยและทรงดำรงพระองค์อย่างเพียบพร้อมด้วยทศพิธราชธรรมตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองสิริราชสมบัติ นอกจากพระปรีชาสามารถด้านการพัฒนาแล้วพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ยังทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงอันไพเราะไว้จำนวนมากซึ่งนักดนตรีทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศได้นำไปบรรเลงอย่างแพร่หลาย สถาบันดนตรีในออสเตรเลียได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมาชิกภาพกิตติมศักดิ์ทรงได้รับยกย่องเป็นอัครศิลปินของชาติ นอกจากนี้ยังทรงสร้างสรรค์งานจิตรกรรมและวรรณกรรมอันทรงคุณค่าไว้เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของชาติอาทิงานพระราชนิพนธ์แปลเรื่องติโต นายอินผู้ปิดทองหลังพระและพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกที่ทรงสอดแทรกคติธรรมในการดำรงชีวิตด้วยความวิริยะอุตสาหะอดทนจนพบความสำเร็จ แม้ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่รอยเบื้องพระยุคลบาทที่เสด็จพระราชดำเนินไปในทุกถิ่นที่เพื่อปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อนให้อาณาประชาราษฎร์ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข และพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ จะยังคงจารึกอยู่ในหัวใจของพระสกนิกรชาวไทยตลอดไปตราบนิจนิรันดร์